ณ สองร้อยกว่ามัดแล้วค่ะพี่น้องคะ สองร้อยกว่ามัด กระดำเบิดมือพุ่นละค่ะพี่น้องแต่ว่า ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เขามารับชมคลิปวิดีโอเนาะค่ะที่สนับสนุนกันตลอดมา พอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีมาตอน สี่โมงแลง มาตอนแดดอ่อนค่ะพี่น้องแต่คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ ช่วงนี้ก็จะอัปเดตแต่อันนี้เนาะ โลกาดำหน้าว่ากันอีกรอบค่ำเนาะค่ะ เพราะว่าตอนช่วงบ่ายๆ บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายอันนี้เฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อวานขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เขามารับชมคลิปวิดีโอเนาะค่ะที่สนับสนุนกันตลอดมา พอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีว่ากันอีกรอบค่ำเนาะค่ะ เพราะว่าตอนช่วงบ่ายๆบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายอันนี้เฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อวานกับก็ต้องมีงานส่งเพิ่นทุกมื้อ เดี๋ยวตอนนี้แม่เด็บก็จะพักก่อนเนาะค่ะเนาะ พักกินข้าวก่อน เดี๋ยวจะ มื้ออื่นก็จะได้ลงมือดำค่ะพี่น้องค่ะลกอีกมื้อนึงเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ปั๊มก็ต้องมีงานส่งเพิ่นทุกมื้อ เดี๋ยวตอนนี้แม่เด็บก็จะพักก่อนเนาะค่ะเนาะ พักกินข้าวก่อน เดี๋ยวจะก็บ่รู้ว่าสิไปหาคอนเทนต์อีหยังค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ขอ มื้อนี้ก็มาโลกตาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พรุ่งนี้ก็จะได้ปักดำแล้วจ้าเนาะมาตอน สี่โมงแลง มาตอนแดดอ่อนค่ะพี่น้องแต่ว่า มื้อนี้ก็มาโลกตาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พรุ่งนี้ก็จะได้ปักดำแล้วจ้าเนาะ ก็ต้องมีงานส่งเพิ่นทุกมื้อ เดี๋ยวตอนนี้แม่เด็บก็จะพักก่อนเนาะค่ะเนาะ พักกินข้าวก่อน เดี๋ยวจะคิดเผาถือบอกไปบอกมากกับสิลินปั้นกันค่ะพี่น้องเสียงนกกระห้องแซวบรรยากาศก็ดีค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่ฮ้อนหลายเนาะ ชมบรรยากาศเนาะ ชมบรรยากาศชมบรรยากาศท้องทุ่งนาแม่เด็บก็เว้าประมาณ สองร้อยกว่ามัดแล้วค่ะพี่น้องคะ สองร้อยกว่ามัด กระดำเบิดมือพุ่นละค่ะพี่น้องแต่ว่า ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เขามารับชมคลิปวิดีโอเนาะค่ะที่สนับสนุนกันตลอดมา พอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีชมบรรยากาศเนาะ ชมบรรยากาศชมบรรยากาศท้องทุ่งนาแม่เด็บก็เว้า มื้ออื่นก็จะได้ลงมือดำค่ะพี่น้องค่ะลกอีกมือนึงเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ประมาณเป็นครีเอเตอร์อีกค่ะพี่น้อง <laughs> ครีเอเตอร์ ก็ต้องทำทุกมื้อค่ะพี่น้องเนาะทำทุกวันเพราะว่าเป็นงานเนาะค่ะเนาะค่ะแต่ทุกมื้อเฮาก็เฮ็ดงานหลายอย่างค่ะพี่น้องค่ะ เลี้ยงงัวแหน่กรีดยางแหน่ อ่าดำนาแหน่เนาะค่ะพี่น้อง แล้วค่ะพี่น้องค่ะกะ ไอ้ ลงคลิปแต่ละมื้อก็คือชีวิตประจำวันค่ะพี่น้องค่ะ ลงชีวิตประจำวันของเฮาแต่ละวัน คนสวยมาสายพะนะ <laughs> งานจักสิว่าอีหยังแหน่พี่น้องเอ่อแต่ละมื้อแต่ละเว้นเที่ยสิได้กินข้าวเช้ากะ อันจนพระตีกลองประมาณ สองร้อยกว่ามัดแล้วค่ะพี่น้องคะ สองร้อยกว่ามัด ก็ดำเบิดมือพุ่นล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่า ว่ามื้อนี้กะ บ่ฮ้อนปานใดค่ะพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนก็ฝนตกลงมา บ่ได้กรีดยางค่ะพี่น้อง ยางบ่ได้กรีดก็เลยได้มา ประมาณ สองร้อยกว่ามัดแล้วค่ะพี่น้องคะ สองร้อยกว่ามัด ก็ดำเบิดมือพุ่นล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่า ประมาณ สองร้อยกว่ามัดแล้วค่ะพี่น้องคะ สองร้อยกว่ามัด ก็ดำเบิดมือพุ่นล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่า มื้ออื่นก็จะได้ลงมือดำค่ะพี่น้องค่ะลกอีกมื้อนึงเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ประมาณคนสวยมาสายพะนะ <laughs> งานจักสิว่าอีหยังแหน่พี่น้องเอ่อแต่ละมื้อแต่ละเว้นเที่ยสิได้กินข้าวเช้ากะ อันจนพระตีกลองสมัยก่อนก็ดำนาเบิดมื้อพุ่นละสมัยเป็นเด็กน้อยพ่อเราพาเฮ็ดเนาะ เป็นครีเอเตอร์อีกค่ะพี่น้อง <laughs> ครีเอเตอร์ ก็ต้องทำทุกมื้อค่ะพี่น้องเนาะทำทุกวันเพราะว่าเป็นงานเนาะค่ะเนาะสมัยก่อนก็ดำนาเบิดมื้อพุ่นละสมัยเป็นเด็กน้อยพ่อเราพาเฮ็ดเนาะ แต่ทุกมื้อเฮาก็เฮ็ดงานหลายอย่างค่ะพี่น้องค่ะ เลี้ยงงัวแหน่กรีดยางแหน่ อ่าดำนาแหน่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเว้าถึงเว้าไปเว้ามาก็สิลิ้นพันกันค่ะพี่น้องเสียงนกก็ฮ้องแซว บรรยากาศก็ดีค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่ฮ้อนหลายเนาะ อืมเทศเนาะค่ะเนาะอืม ภารกิจก็ หลายหลายภารกิจประจำวันก็ได้ ก็ชมบรรยากาศเนาะ ชมบรรยากาศชมบรรยากาศท้องทุ่งนาไม่ได้กระเบาผิดคนสวยมาสายพะนะ <laughs> งานจักสิว่าอีหยังแหน่พี่น้องเอ่อแต่ละมื้อแต่ละเว้นเที่ยสิได้กินข้าวเช้ากะ อันจนพระตีกลองล่ะค่ะพี่น้องคะกะ ไอ้ ลงคลิปแต่ละมื้อก็คือชีวิตประจำวันค่ะพี่น้องคะ ลงชีวิตประจำวันของเฮาแต่ละวันล่ะค่ะพี่น้องคะกะ ไอ้ ลงคลิปแต่ละมื้อก็คือชีวิตประจำวันค่ะพี่น้องคะ ลงชีวิตประจำวันของเฮาแต่ละวันเพศเนาะค่ะเนาะอืม ภารกิจกัน หลายหลายภารกิจประจำวันก็ได้ ค่ะขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เขามารับชมคลิปวิดีโอเนาะค่ะที่สนับสนุนกันตลอดมา พอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีแล้วก็ต้องมีงานส่งเพิ่นทุกมื้อ เดี๋ยวตอนนี้แม่เด็บก็จะพักก่อนเนาะค่ะเนาะ พักกินข้าวก่อน เดี๋ยวจะ มื้ออื่นก็จะได้ลงมือดำค่ะพี่น้องค่ะลกอีกมื้อนึงเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ปั๊มเป็นครีเอเตอร์อีกค่ะพี่น้อง <laughs> ครีเอเตอร์ ก็ต้องทำทุกมื้อค่ะพี่น้องเนาะทำทุกวันเพราะว่าเป็นงานเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นก็จะได้ลงมือดำค่ะพี่น้องค่ะลกอีกมื้อนึงเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ปั๊มสมัยก่อนก็ดำนาเบิดมื้อพู้นละสมัยเป็นเด็กน้อยพ่อเราพาเฮ็ดเนาะ แล้วก็พี่น้องคะกะ ไอ้ ลงคลิปแต่ละมื้อก็คือชีวิตประจำวันค่ะพี่น้องคะ ลงชีวิตประจำวันของเฮาแต่ละวันชมบรรยากาศเนาะ ชมบรรยากาศชมบรรยากาศท้องทุ่งนาแม่เด็บก็เว้าพิงว่ากันอีกรอบค่ำเนาะค่ะ เพราะว่าตอนช่วงบ่ายๆบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายอันนี้เฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะ มื้อวานกับค่ะแม่เด็บก็บ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อดอกค่ะพี่น้องเพื่อได้กรีดยางมื้ออื่นค่ะ ทำงานเป็นชั่วโมงค่ะพี่น้องเนาะบ่ได้เฮ็ดงานคือสมัยก่อน ก็สิเว้าถึงเว้าไปเว้ามาก็สิลิ้นพันกันค่ะพี่น้องเสียงนกก็ฮ้องแซว บรรยากาศก็ดีค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่ร้อนหลายเนาะ อืม ว่ามื้อนี้ก็ บ่ร้อนปานใดค่ะพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนก็ฝนตกลงมา บ่ได้กรีดยางค่ะพี่น้อง ยางบ่ได้กรีดก็เลยได้มา คนสวยมาสายพะนะ <laughs> งานจักสิว่าอีหยังแหน่พี่น้องเอ่อแต่ละมื้อแต่ละเว้นเที่ยสิได้กินข้าวเช้ากะ อันจนพระตีกลองว่ากันอีกรอบค่ำเนาะค่ะ เพราะว่าตอนช่วงบ่ายๆบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายอันนี้เฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะ มื้อวานก็ค่ะพี่น้องค่ะกะ ไอ้ ลงคลิปแต่ละมื้อก็คือชีวิตประจำวันค่ะพี่น้องค่ะ ลงชีวิตประจำวันของเฮาแต่ละวันขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เขามารับชมคลิปวิดีโอเนาะค่ะที่สนับสนุนกันตลอดมา พอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีคนสวยมาสายพะนะ <laughs> งานจักสิว่าอีหยังแหน่พี่น้องเอ่อแต่ละมื้อแต่ละเว้นเที่ยสิได้กินข้าวเช้ากะ อันจนพระตีกลองชมบรรยากาศเนาะ ชมบรรยากาศชมบรรยากาศท้องทุ่งนาแม่เด็บก็เว้าผิดเป็นครีเอเตอร์อีกค่ะพี่น้อง <laughs> ครีเอเตอร์ ก็ต้องทำทุกมื้อค่ะพี่น้องเนาะทำทุกวันเพราะว่าเป็นงานเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เขามารับชมคลิปวิดีโอเนาะค่ะที่สนับสนุนกันตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีชมบรรยากาศเนาะ ชมบรรยากาศชมบรรยากาศท้องทุ่งนาไม่ได้กระเบาพิงว่ากันอีกรอบค่ำเนาะค่ะ เพราะว่าตอนช่วงบ่ายๆบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายอันนี้เฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อวานก็ลกยามเช้ามาถอนยามเช้าเนาะค่ะเนาะเช้าก็บ่เช้าดอกเช้าของแม่เด็บกับแปะเพนพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง เสียสิกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เขามารับชมคลิปวิดีโอเนาะค่ะที่สนับสนุนกันตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีประมาณสองร้อยกว่ามัดแล้วค่ะพี่น้องค่ะสองร้อยกว่ามัดกระดำเบิดมือพุ่นละค่ะพี่น้องแต่ว่าว่ามือนี้กะบ่ฮ้อนปานใดค่ะพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนกับฝนตกลงมาบ่ได้กรีดยางค่ะพี่น้อง ยางบ่ได้กรีดก็